TawanReview สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำเพื่อนๆมือใหม่ที่กำลังเริ่มต้นฝึกฮอปเครื่องบินกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาดูกันก่อนนะครับว่าเครื่องบินเนี่ยอาการนะครับมันจะมีอยู่ไม่กี่อาการ อย่างแรกเครื่องบินจะบิดอย่างนี้ เวลาที่เครื่องบินบิดอย่างนี้นะครับ การแก้เนี่ยให้เราแก้ที่ aileron aileron คือตัวนี้นะครับ ก็คือตัวนี้ พอหมุนไปนี้ให้ดันขวา ดันไปทางขวา เครื่องบินก็จะกลับมานะครับ เวลาที่เราฮอปนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะหมุนแบบนี้ จะไม่ค่อยหมุนแบบนี้ตามแรงบิด นี่อาการที่2นะครับคือเครื่องบินเนี่ยก้มหน้าหรือเงยหน้านะครับ ถ้าก้มไปข้างหน้าเนี่ยให้ดึงตัว elevator ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าเครื่องบินล้มไปข้างหน้าเนี่ยให้เราดึง ก็จะกลับมาตั้งนะครับ หรือถ้าเครื่องบินเงยมานี้ก็ให้เราดันตัว elevator ไปตรงนี้ ก็จะกลับมาได้เหมือนกัน ที่อาการสุดท้ายนะครับก็คืออาการที่เอียงแบบนี้นะครับ ถ้าเอียงซ้ายให้เราดันตัว rudder หรือที่เราเลี้ยวเนี่ยฮะตัวนี้ดันขวาก็จะกลับมาตั้งได้ ถ้าเอียงขวาแล้วก็ตรงข้ามดันซ้ายก็จะกลับมาตั้งได้ อ่ะมาดูกันครับ
ท่าแรกนะครับเราจะฝึกในการกันแรงบิดหรือ torque นะครับ ก็คือตัวปีกเนี่ยมันจะบิดจากขวามาซ้ายนะครับ ดูที่ขวาไหมเนี่ยก็พอปล่อยปุ๊บก็จะมาเราก็จะกันด้วย aileron ดันไปทางขวาง่ายๆนะครับ แค่นี้
เราจะเห็นนะครับว่าพอเครื่องบินบิดอย่างนี้ปุ๊บเราก็ดันตัว aileron ไปทางขวาก็จะบิดกลับ พอไปซ้าย พอเริ่มบิดเราดันขวาก็จะบิดกลับได้ อันนี้เป็นอาการที่1ทีนี้มาดูอาการต่อไปนะครับ ในการที่ล้มเขาล้มไปข้างหน้าหรือ เงยมาตรงนี้เขาล้มไปด้านนี้ หรือมาด้านนี้นะครับ เราจะใช้วิธีการด้วยตัว elevator คือตัวนี้นะครับ
ตัว elevator เราเรียกอย่างว่าเป็น up down นะครับ อันนี้ก็จะผลักเห็นไหมพอไปข้างหน้าเราก็ ดึง up กลับมานิดนึงนะครับ พอมาใกล้ตัวเราก็กด down ลงไปนะครับ ดึงกับดันตัว elevator เท่านั้นเอง เป็นการฝึกให้เครื่องบินเนี่ยตั้งตรงนะครับ ให้อยู่ใน ทิศทางระยะห่างจากตัวเราให้พอดีที่เราต้องการ ดูข้างนี้ชัดๆนะครับเห็นไหมผมผลักไปข้างหน้า พอไปข้างหน้าปุ๊บเราก็ up ขึ้นมา พอตั้งตรงได้เราก็เลี้ยงไว้นะครับ ถ้าเขามีอาการหงายกลับมาหาตัวเราเราก็กด down ดันลงไป เวลาดันนะครับไม่ต้องดันเยอะนะครับ แตะนิดเดียวนะครับ ดึงหาตัวดันไปนิดเดียวพอ
อีกอาการหนึ่งนะครับก็คืออาการที่ล้มนะครับล้มซ้ายล้มขวาอย่างนี้ เราก็จะแก้ด้วยการใช้ตัว rudder นะครับ rudder คือตัวนี้ นะครับ ที่เราเรียกว่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามาดูกันครับ
Rudder นะครับ ถ้าเป็นเครื่องบินธรรมดาก็คือเลี้ยวอะครับ ตัวทางซ้ายมือของ stick นะครับ เอียงขวาแล้วก็ดึงซ้าย เอียงซ้ายแล้วก็แตะขวา แตะไปแตะมานะครับ ผมแตะให้มันเอียงไปเอียงมา เวลากันเหมือนเดิมนะครับ เรากันนิดเดียวพอไม่ต้องดันจนสุด stick นะครับ แตะนิดเดียว เนี่ยแตะนิดเดียวเครื่องบินก็จะขยับนิดเดียวนะครับพอนิ่งเราก็ปล่อยให้อยู่ตรงกลางพอออกซ้ายออกขวาเราก็ดันให้มันสวนทาง
ถ้าเราฝึกแยกแก้ไขอาการแบบนี้นะครับทั้ง3อาการเนี่ยสุดท้ายเวลาที่เราบินเนี่ยเราจะเอามารวมกันมันจะค่อยๆเป็นไปทีละอย่างทีละอย่างนะครับเราค่อยๆตั้งสติแล้วก็แก้ไปเนี่ยค่อยๆบินค่อยๆฝึกทำได้แน่ครับ 3D บินได้ทุกคน
ทีนี้จะบินแบบรวมเลยนะครับแล้วก็จะมีท่าหมุนรอบตัวที่เรียกว่า slow torque roll หรือว่า fast torque roll ด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็แต่งเนี่ยเวลาที่นิ่งเราแตะนิดเดียวนะครับสมมุติว่าเครื่องบินเริ่มเคลื่อนตัวเนี่ยเราก็ประคอง ออกขวาออกซ้ายเราก็ดันให้สวนทางนะครับอันนี้ก็ลองหมุนหมุนโดยใช้วิธีการดัน aileron ซ้าย เสร็จแล้วตั้งหลักใหม่นะครับเห็นไหมครับ ที่หมุนเนี่ยก็จะหมุนตามแรง torque เวลาเรา hop เนี่ยก็คือเราจะกันให้ดันสวนทางกับทิศทางที่ปีกหมุนเมื่อสักครู่นี้เอง ฝึกบ่อยๆใจเย็นๆรับรองท่านี้ทุกคนทำได้แน่นอนครับ
ครับอย่าลืมฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนบินให้สนุก TawanReview สวัสดีครับ